เคยสงสัยกันไหมคะว่าเครียดทีไรทำไมปวดกล้ามเนื้อทุกที เมื่อเรานะคะมีความรู้สึกวิตกกังวล ร่างกายตกอยู่ในสภาวะของความเครียด จะมีการตอบสนองอัตโนมัติเกิดขึ้นทันที โดยสมองส่วนไฮโปทาลามัสจะส่งสัญญาณไปที่ต่อมใต้สมอง และต่อมหมวกไตทำให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลและสารอะดรีนาลีน โดยร่างกายของเรานะคะ จะเกิดการตอบสนองที่เรียกว่า fight or flight เป็นการสู้หรือหนีต่อภัยอันตรายที่เข้ามา ซึ่งจะทำให้การทำงานของระบบประสาทนะคะทำงานไวยิ่งขึ้น ดังนั้นเมื่อเราเครียดมีการส่งผลทำให้อัตราการเต้นของหัวใจและการหายใจของเรานะคะ เพิ่มมากยิ่งขึ้นหรือว่าเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ความดันโลหิตเพิ่มมากขึ้น ไปเลี้ยงบริเวณกล้ามเนื้อมากขึ้น กล้ามเนื้อนะคะ มีความตึงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ยิ่งความเครียดนะคะ คงอยู่เป็นระยะเวลานานๆ ส่งผลให้อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อรุนแรงตามไปได้ค่ะ จากการที่มีการหดเกร็งตึงตัวค้าง มีการบาดเจ็บของเส้นใยกล้ามเนื้อทำให้บริเวณคอบ่าไหล่หรือว่าหลังของเรามีอาการปวดตามมานั่นเองค่ะ ในส่วนของการจัดการอาการปวดนะคะ นอกจากเราจะลดภาวะในเรื่องของความเครียดซึ่งเป็นสาเหตุแล้ว สามารถลดอาการปวดที่มาจากอาการปวดเรื้อรัง หรือว่าลดความตึงตัวของกล้ามเนื้อได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการจัดท่าทาง การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ถูกต้อง รวมถึงการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การทำกายภาพบำบัด การใช้เครื่องมือทางกายภาพ เพื่อลดความตึงตัวและคลายกล้ามเนื้อ ก็จะสามารถลดอาการปวดได้เช่นกันค่ะ หากท่านใดนะคะที่มีอาการปวดเป็นมาเรื้อรังไม่หายสักที สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ Flex Rehab ทุกสาขาเลยนะคะ